วันที่ 12 ธันวาคม 2568 ที่ห้องประชุมเมขลา เทศบาลนครตรัง ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการพัฒนาศักยภาพผู้ดูแลผู้สูงอายุ Caregiver การพัฒนาระบบการดูแลระยะยาว Long Term Care และนวัตกรรมการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ระหว่างเทศบาลนครตรัง โรงพยาบาลตรัง และวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง พิธีลงนามได้รับเกียรติจากผู้บริหารทั้ง 3 หน่วยงานร่วมลงนาม ได้แก่ นายรักษ์ บุญเจริญ นายกเทศมนตรีนครตรัง ผู้ลงนามฝ่ายเทศบาล นายสมบัติ สธนเสาวภาคย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรัง ผู้ลงนามฝ่ายโรงพยาบาล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ดวงใจ เปลี่ยนบำรุง ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง ผู้ลงนามฝ่ายสถาบันการศึกษา เพื่อพัฒนางานดูแลผู้สูงอายุ และระบบสุขภาพชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมด้วยสักขีพยานจากทั้ง 3 หน่วยงานเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ความร่วมมือครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อยกระดับศักยภาพผู้ดูแลผู้สูงอายุ พัฒนาระบบการดูแลระยะยาว สนับสนุนนวัตกรรมและงานวิจัยด้านผู้มีภาวะพึ่งพิง และสร้างบุคลากรที่ได้มาตรฐานรองรับสังคมผู้สูงอายุในอนาคต ถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยเสริมพลังระบบสาธารณสุขของชุมชน และเป็นต้นแบบให้ท้องถิ่นอื่นต่อไปได้อย่างน่าชื่นชม